ขอกินน้ำก่อนนะฮะ
เด็ดมากจนต้องเคลียร์ลิ้นรอเลย
เด็ดขนาดนี้เป็นหม่าล่าหรือกะเพรานะฮะ WHOZAab แซบในรู WHOZaab แซบในรูวันนี้เราอยู่ในสถานที่ที่รอมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ร้านหม่าล่าที่มีที่ให้นั่งกิ
ว้า
น
วน่ากินมากเลยค่ะ
ปกติหม่าล่าจะต้องซื้อแล้วเอากลับไปกินที่หอหรือที่บ้านแต่นี่สั่งปุ๊บกินปั๊บแบบ ร้อนๆ บอกเลยว่าเข้มข้นอร่อยสะใจจริงๆกับร้านมขหม่าล่าคาเฟ่แอนด์ดริงส์ นอกจากหม่าล่าสุดอร่อยแล้วยังมีสถานที่ให้คุณนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนเล่นเกมหรือแม้แต่ ดิ้งริงกิงกัง
แต่วันนี้ขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันเนาะเพราะว่าหม่าล่าเขาแซ่บจริงๆค่ะ
ร้านมขหม่าล่าเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับพี่
เข้าเดือนที่สี่ครับผม
อ๋อเขาเดือนที่4แสดงว่าเปิดมาช่วงก่อนปีใหม่นิดนึง
ใช่ครับครับผม
ครับผมแสดงว่าน่าจะเป็น ที่เด็ดของน้องๆมข
ใช่ครับคิดว่าน่าจะเป็นทีเด็ดที่ใหม่สำหรับน้องๆมข
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
แล้วเมนูเด็ดที่นี่ที่น้องๆชอบสั่งนี่คืออะไรครับ
สามชั้นครับ
สามชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระดับความเผ็ดนี่คือ
ระดับความเผ็ดก็คือเผ็ดมากๆเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ตายเอาเรื่องนี่คือยังไงฮะ
ก็คือน้องๆจะ request มาว่าขอเผ็ดมากๆเผ็ดแบบ เผ็ดที่สุดเท่าที่เราจะทำให้ได้
อ๋อ
แล้วก็เราก็เลยคิดเมนูขึ้นว่าคือเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
อ๋อ
คือเราจะไม่เอาเรื่องกับคนขายนะ
อ๋อคือถ้าเผ็ดกินไม่ได้นี่คือคุณเอาเรื่องอะไรเราไม่ได้นะ
เออใช่ ใช่ครับเรื่องอะไรผมได้นะ
อ่า อ๋อครับผม มีความเผ็ดสามระดับคือน้อยกลางมากเดี๋ยวเราจะทดสอบให้คุณดู สำหรับอันนี้ฮะเผ็ดน้อย
น่ากินเกิน อยากจะทานด้วยเหลือเกิน
อันนี้สำหรับคนไม่ชอบกินเผ็ดแต่ต้องการความเข้มข้นของหม่าล่าแนะนำเผ็ดน้อย ส่วนนี้เผ็ดกลาง เป็นระดับความเผ็ดมาตรฐานของร้านถ้าคุณไม่สั่งอะไรแสดงว่าเผ็ดกลาง
เรียกได้ว่าเผ็ดกลางก็อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยครับ เผ็ดร้อน สะใจ หอมพริกหม่าล่ามากๆ
มาถึงตัวสุดท้ายที่เด็ด
ขอกินน้ำก่อนนะฮะ
เด็ดมากจนต้องเคลียร์ลิ้นรอเลย
เด็ดขนาดนี้เป็นหม่าล่าหรือกะเพรานะฮะ
หม่าล่าค่ะ
อันนี้คือเผ็ดมาก
ดูจากสีแล้วไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
บอกเลยว่าเผ็ดจนหูดับนะฮะ
พูดมาขนาดนี้ต้องทดสอบกันหน่อย พี่คะ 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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครด่ากูวะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยใครปิดไฟดิตัด
ฮะ เดี๋ยวนะ หูดับ อันนี้
อ๋อตาบอด
ตาบอด
นะ นอกจากนี้ยังมี เมนู ย่างหม่าล่าให้เลือกสรรอีกมากมายเหลือเกินนะฮะ ร้าน มขหม่าล่าคาเฟ่ฟู้ดแอนด์ดริงก์ตั้งอยู่ตรงข้าม
รีเพกาวค่ะ
ทุยเดี๋ยวเรือวังหลังนะฮะ เปิดตั้งแต่ 5:30 ถึงเที่ยงคืนครึ่งมีทั้งหม่าล่าและเครื่องดื่มบอร์ดเกมให้เล่นมีที่นั่งมีแอร์เย็นๆมีโปรโมชั่น10 ไม้แถม 1 บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงที่สำคัญคือเจ้าของร้าน
หน้าตาดีมากค่ะ
ถึงเจ้าของร้านจะหล่อแค่ไหนแต่ยังไงก็หล่อไม่เท่าผม WHOZaab แซบในรู รู้ที่คุณต้องมาลอง ตายแซ่บปะครับ แซ่บปะ